ใครมีอาการแบบนี้บ้างคะ แสบจมูก ไอบ่อยๆ ระคายเคืองคอ มีเสมหะเหนียวนะคะ อาการเหล่านี้เนี่ยนะคะ มักจะมาจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานต่ำนะคะ ต่ำในที่นี้อาจจะเกิดจากอายุที่มันมากขึ้น หรือว่าตามสภาวะอากาศในปัจจุบันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เชื้อโรค ไวรัส หรือว่าการอยู่ในชุมชนแออัดนะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ อาการเนี้ยก็จะแบบเป็นเป็นหายหายไม่หายขาดสักที มี่ก็อยากจะมาบอกต่อนะคะ ว่าวิธีการแก้เนี่ยเราต้องแก้จากสาเหตุไม่ใช่ปลายเหตุ อันนี้ค่ะ มี่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้เนี่ยมี่ลองแล้วรู้สึกว่าแบบสุขภาพของตัวเองดีขึ้น เพราะว่าตัวเองก็แบบมีอาการพวกอย่างนี้บ่อยอยู่นะคะ แอล ซี เนี่ยนะคะเขาเป็นนวัตกรรมสมุนไพรธรรมชาติที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาจะมีเด่นๆอยู่สามอย่าง คือบักกี้ มีไทม์แล้วก็เห็ดหลินจือนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน มีอย.ของไทยด้วย แล้วก็อย.ของออสเตรเลียด้วย เพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพของเขาได้เลยค่ะ ไปหาซื้อทานกันเลยนะคะ อาหารเสริม แอล ซี ค่ะ